กากบาท กากบาทนะอย่าไปทำเครื่องหมายถูกอย่างเดียวนะ เดี๋ยวบัตรเสียก็จะบอกให้นะ ดูให้ดีด้วยว่าเขาเขียนไว้ว่าไงที่พรรคอะไรใช่ไหมแล้วให้แค่กากบาทใช่ไหมจ๊ะ แล้วการในกรอบจะไปการนอกกรอบอีกนะบัตรมันเสียนะเข้าใจเปล่า อย่าสร้างบ้านใหม่โดยรื้อหลังเก่าก่อนที่บ้านใหม่มันยังไม่เสร็จ ไม่งั้นมันจะมีที่อยู่เพียงตากแดดตากฝนร้อน มันต้อง มันต้องทำบ้านใหม่เพราะว่าสร้างบ้านเก่าให้มันแข็งแรงไปก่อนแล้วก็ค่อยๆสร้างบ้านใหม่ต่อเติมเข้าใจไหมเออ ไม่ใช่มันเปลี่ยนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเปลี่ยนทีเดียวไม่ได้เปลี่ยนก็ยุ่งกันตาย ใช่ไหมยุ่งไหม ถ้าทะเลาะกันหมดยุ่งไหม อ่าแล้วมันจะเดินได้ไหมประเทศอ่ะ แล้วต่างชาติเขาจะยอมรับเราไหมเออ ครับผมขอโทษ บางทีมันก็ดูเดือดบ้างเหมือนกันเห็นอะไรแวบๆแวบๆแถวนี้เมื่อกี้เนี่ย เอ้ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมพัชระพูลเจริญภักดีความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างนะครับก็ ขอบคุณพี่น้องปากากยอกัลยาณิวัฒนานะครับก็เอา เสื้อมาให้เมื่อตอนเช้าครับเมื่อวานก็ติดตามลุงตู่ไปทุก พื้นที่นะครับเพราะเราเป็นลมใต้ปีกท่านและบนเวทีที่แม่ริม ลุงตู่พูดจากหัวใจท่านนะครับทหารเสือผู้จงรักภักดีคนนี้ไม่มีมายาคติ ไม่มีคนไม่ดีมาใช้โซเชียล ทำร้ายและสร้างความขัดแย้งเพราะจริงประเทศไทยไม่มีความขัดแย้งนะครับ ไอ้เฟซบุ๊กบางเฟซบุ๊กเนี่ยผมไม่รู้เฟซบุ๊กไหนฮะพยายาม สร้างความขัดแย้งขึ้นมาครับประเทศไทยไม่มีความขัดแย้งครับมีแต่สงครามการเมืองสงครามการเลือกตั้งปีหกหก ซึ่งมันสกปรกกว่าปีหกสองครับ มันมีคนชั่วช้านะฮะแต่ว่าโชคดีว่า รวมไทยสร้างชาติมีอาจารย์พีนักกฎหมายชั้นดีแก้ไขปัญหาการบินไทย อาจารย์พีไม่เคยมี เฟซบุ๊ก ไปทำร้ายใครครับก็ในฐานะเป็นคนแม่ริมแม่แตง เชียงใหม่และพี่น้องกัลยาณิก็ขอบคุณลุงตู่ที่แก้ไขปัญหา พี เอ็ม ปัญหาทุกๆอย่างนะครับขอให้ลุงตู่สุขภาพแข็งแรง ขอสาปแช่งเขียวหางไหม้ทั้งปวง ขอสาปแช่งนักกฎหมายโสมมบางคน ขอสาปแช่งนักกฎหมายโซเชียลบางคนนะครับ พี่น้องคนไทยที่รักทั้งหลาย ต้องมาช่วยกันแล้วครับปกป้องประเทศไทยจากระบบสหพันธรัฐ โดยการเลือกรวมไทยสร้างพรรคขออนุญาตครับพรรครวมไทยสร้างชาติและลุงตู่หมายเลขยี่สิบสองครับ น้องแป้งเขตห้าเบอร์ห้าครับขอบคุณครับ
ท่านไม่ชอบผมไม่เป็นไร แต่ท่านไม่ชอบประเทศของท่าน ไม่ควร อันศึกนอกศึกไกลผมไม่ห่วง แต่วันซวงศึกใกล้ไล่ข่มเหง หากคนไทยหันมาฆ่ากันเอง เราจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟังขอบคุณครับ